สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money กระเป๋าตังค์กระเป๋าตุงนะคะกับดิฉันศิรัถยา แซ่ซิวและทีมงาน พบกันทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะกับรายการที่จะช่วยต่อยอดความมั่งคั่ง ให้กระเป๋าตังค์ของคุณกลายเป็นกระเป๋าตุงได้ค่ะดิฉันศิรัถยา แซ่ซิวรับหน้าที่เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหลากหลายประเด็นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการออมการลงทุนนะคะและแน่นอนว่าปัจจัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะมีหลากหลายประเด็นที่จะส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนในระยะต่อไป โดยเฉพาะในแง่ของ Fund Flow นะคะซึ่งเราจะมาติดตามพร้อมกันในช่วงนี้ตราสารหนี้ Update ค่ะ
ตราสารหนี้ Update โดยสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย
วันนี้เราอยู่กับคุณสุชาติ ธนฐิติพันธ์นะคะหัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยเช่นเคยสวัสดีค่ะคุณสุชาติคะ
ครับสวัสดีครับ
ประเด็นเรื่องของการไหลออกของเงินทุนต่างชาติยังคงเป็นที่สนใจของนักลงทุนอย่างต่อเนื่องนะคะในรอบ1สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นนัยยะอะไรเกิดขึ้นบ้างทั้งในแง่ของตลาดทุนแล้วก็ตลาดตราสารหนี้คะ
ครับก็ในช่วง 4 วันทำการที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
สถานการณ์การไหลออกของเม็ดเงินต่างชาติเนี่ยก็ดูเหมือนว่าน่าจะเริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ยก็มีเงินไหลออกไปค่อนข้างน้อยประมาณ 1,000 ล้านบาท
อือฮึ
ในส่วนของตลาดตราสารหนี้เนี่ยตอนนี้กลับกันคือมีเงินไหลเข้ามาประมาณ 3,000 ล้านนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าดีกว่าตัวเลขที่เคยไหลออกไปในช่วงเดือนสิงหาคมค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเรากลับไปมองตัวเลขในเดือนสิงหาคมเนี่ยทั้งเดือนมีเงินไหลออกไปจากตลาดบอนด์เนี่ย 92,000 ล้านซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับแต่ว่าจำนวนนี้เนี่ยแบ่งเป็นการขายสุทธิจริงๆประมาณ
อือฮึ
45,000 และอีกส่วนหนึ่งประมาณ 47,000 เนี่ยเป็นการไหลออกไปเพราะว่าตราสารที่เขาเคยถือครองไว้เนี่ยหมดอายุ
ค่ะ
ถ้าเรามองตรงนี้ก็อาจจะมองได้ว่าการไหลออกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการไหลออกเนื่องจากตัวหมดอายุ
ค่ะ
มากกว่าแรงขายจริงๆแต่มันมีอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือในยอด
อือฮึ
92,000 ล้านที่ไหลออกไปเนี่ยประมาณ 40% มันเกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกของเดือนสิงหานะครับ 60% เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังของเดือนซึ่งมันเป็นก้อนที่ใหญ่กว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยนอกจากจะปัจจัยเรื่อง QE ของสหรัฐแล้วเนี่ยเรายังมีปัจจัยอื่นๆอย่างเช่นการขยายตัวของ GDP ของประเทศไทยเองเนี่ยที่ออกมาค่อนข้างน้อยนะครับถึงตัวความไม่สงบในทวีปตะวันออกกลางนะครับแล้วก็อาจจะมีการใช้กำลังทหารเข้า
ค่ะ
เข้าสู้รบกับรัฐบาลซีเรียเนี่ยปัจจัยทั้งหมดต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มีผลทำให้เงินเนี่ยไหลออกไปค่อนข้างเยอะในช่วงครึ่งหลังเดือนสิงหาคมครับ
หมายความว่าระยะถัดจากนี้ไปนะคะประเด็นที่จะส่งผลต่อเม็ดเงินลงทุนของต่างชาติให้ไหลออกต่อเนื่องเนี่ยไม่ใช่เฉพาะมาตรการ QE ของสหรัฐเพียงอย่างเดียวแล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับก็
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาครับเราอาจจะบอกได้ว่าประเด็นหลักที่มีผลต่อการไหลเข้าออกของเงินเนี่ยน่าจะเป็นเรื่อง QE เป็นหลัก
ค่ะ
ในช่วงต้นปีเนี่ยเงินไหลเข้ามาเยอะก็เป็นผลมาจากการอัดฉีด QE เข้ามาในระบบนะครับแล้วก็ช่วงกลางปีเงินเริ่มไหลออกก็เป็นผลมาจากเรื่องความกังวลในเรื่อง QE เป็นหลักเหมือนกันแต่ว่าในช่วงถัดไปเนี่ยการไหลเข้าออกของเม็ดเงินต่างชาติน่าจะมีผลมาจากหลายๆปัจจัยมากขึ้นนะครับเพราะว่า QE เนี่ยตลาดก็ค่อนข้างรับรู้กับข่าวนี้มาค่อนข้างเยอะละ
ค่ะ
เราอาจจะต้องไปให้ความสนใจกับเรื่องอื่นอย่างเช่นตัวสถานการณ์ความไม่สงบในตะวันออกกลางอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้นะครับ
อือฮึ
รวมไปถึงตัวภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเองเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆฝ่ายเริ่มออกมาคาดการณ์แล้วว่าตัวเลข GDP ทั้งไทยทั้งตลอดทั้งปีเนี่ยน่าจะขยายไปแค่ประมาณ 4% ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีผลกับความเชื่อมั่นของนักลงทุนแล้วก็น่าจะส่งผลทำให้เงินไหลออกไปได้ถ้าเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังคงชะลอตัวต่อเนื่องครับ
ค่ะ ประเด็นที่เราพูดคุยมาทั้ง QE สถานการณ์ในซีเรียแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจไทยนะคะมองว่าจะส่งผลต่อทิศทางการลงทุนในระยะต่อไปสำหรับตลาดตราสารหนี้อย่างไรแล้วก็มีคำแนะนำให้กับนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆแล้วนะครับตัวการไหลออกของเงินทุนต่างชาติในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
หลักๆเนี่ยมันมีผลทำให้ตัวราคาของตราสารหนี้ปรับตัวลดลงซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปเพราะว่าพอมีแรงขายปุ๊บเนี่ยราคาก็ลดลงนะฮะแต่ว่าถ้าเรามองในทางกลับกันเนี่ยการลดลงของราคาตราสารหนี้เนี่ยมันก็จะมีผลดีกับนักลงทุนที่กำลังจะเข้ามาซื้อตราสารหนี้ในช่วงนี้เพราะว่าเขาจะได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นเนื่องจากจะสามารถซื้อราคา
ค่ะ ค่ะ
ได้ที่ราคาต่ำกว่าคนที่ซื้อไว้ในช่วงก่อนหน้านะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยพันธบัตรอายุ3ปีแล้วก็5ปีเนี่ยให้ผลตอบแทนประมาณ 3.3 แล้วก็ 3.8% ถือว่าค่อนข้างดีกว่าการไปฝากประจำไว้กับธนาคารพาณิชย์
ค่ะ
ถ้าไปลงทุนในหุ้นกู้ที่ออกโดยเอกชนเนี่ยปัจจุบันหลายๆตัวอายุ3ปีนะให้ผลตอบแทนประมาณ 4.5 ถึง 5% เลยทีเดียวก็น่าสนใจมากนะครับแต่ว่าสำหรับนักลงทุนเนี่ยที่ถ้ากังวลว่าลงทุนในตราสารหนี้แล้วราคาจะตกลงไปเรื่อยๆเนี่ยก็อยากให้มองว่าจริงๆการลงทุนในตราสารหนี้ก็คล้ายๆกับการฝากเงินธนาคารนะครับ
ค่ะ
ที่เราจะรู้ผลตอบแทนอย่างแน่นอนเลยนะตั้งแต่วันที่เราซื้อตราสารหนี้แล้วตราสารหนี้ไว้ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาลดต่ำลงเราก็ไม่จำเป็นต้องขายก็ได้เพราะว่า
อืม
วันที่ครบกำหนดเราก็จะได้รับเงินต้นคืนแล้วก็พร้อมกับผลตอบแทนที่เขากำหนดมาอยู่แล้ว
ค่ะถ้าถือครบกำหนดก็ได้รับผลตอบแทนแน่นอนตามที่ระบุไว้หน้าตั๋วด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณสุชาติมากค่ะ
ผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสุชาติธนฐิติพันธ์นะคะซึ่งเป็นทางด้านของหัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะคะร่วมอัปเดตกับเราทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะซึ่งในช่วงที่ผ่านมา เห็นได้ชัดนะคะว่าความกังวลหลักๆนะคะมาอยู่ในช่วงครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมนะคะจากทางด้านของสถานการณ์ QE ที่มีต่อเนื่อง แล้วก็เพิ่มเรื่องของความตึงเครียดในซีเรียนะคะแล้วก็บวกกับปัจจัยทางด้านของพื้นฐานเศรษฐกิจไทยนะคะที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงอาจโตได้ไม่ถึง 4% ตามมุมมองของหลายสำนักวิจัยนะคะอย่างไรก็ตามในแง่ของการลงทุนในตลาดตราสารหนี้นะคะก็มองว่าสิ่งที่นักลงทุนจะได้รับก็คืออัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนนะคะแล้วก็ราคาที่ปรับลงมาก็ถือเป็นโอกาสในการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ตราสารหนี้ Update ค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ส่วนช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปคุยกับคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์นะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนค่ะจะมาเล่าให้ฟังว่าเงินน้อยก็ลงทุนได้จริงหรือเปล่าลงทุนแล้วจะมั่งคั่งได้หรือไม่สักครู่กลับมาติดตามกันใน Smart Money กระเป๋าตังค์กระเป๋าตุงค่ะ